สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ MG EP เหมือนเดิม เอ่อมีหลายคนถามมานะครับว่าแอร์รถเนี่ย มันกรณีที่มันเย็นไปนะครับ อยากจะปิดช่องเนี่ย เฉพาะช่องได้ไหม คนนั่งเนี่ยหนาว อยากจะปิดได้ไหม ปิดยังไง ซึ่งปกติรถอื่นจะมีตัวเนี้ยรูดๆให้แบบปิดปิดม่านบังได้ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับทำยังไง ง่ายมากเลยคือตรงนี้นะครับ ตัวที่มันปรับขึ้นปรับลงเนี่ยนะครับ มันสามารถปรับซ้ายปรับขวาได้ แต่ถ้าเราดันซ้ายสุดเนี่ย ช่องมันก็จะปิดนะครับ ในนี้อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้ เห็นไหมครับ ช่องอุ้ยเดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ ช่องมันจะปิด อ่า แล้วนี้ก็คือเปิดนะครับถ้าดันสุดก็จะปิด เห็นไหมครับ ต้องดันซ้ายนะครับ ทุกอันเลย ฝั่งคนขับก็ต้องดันซ้ายนะครับ รถทั้งคันจะดันซ้ายหมด ช่องดันซ้ายหมดนะครับ ถ้าดันหมดมันก็จะปิดนะครับ ก็ขอโทษที ฝั่งคนนั่งจะต้องดันขวาครับ อ่า โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ต้องดันขวา อ้าวทำไมเขาต้องทำสลับกัน <laughs> นะครับ ก็ลองดันซ้ายดันขวาดูครับ แล้วช่องมันก็จะปิดจะเปิดให้นะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ ก็ปิดช่องแอร์ได้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆมาฝากกันสำหรับคนที่เพิ่งได้รถรับรถใหม่ๆ หลายๆ คนก็ยังงงๆว่าปิดไม่เป็นนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ